อ่าครับ วันนี้พามาชม ไม้เป็นไม้ประดับ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ ก็ชื่อ แก้วกาญจนานะครับ หรือว่าเขียวหมื่นปี หรืออโกมีนานะครับ ก็เป็นไม้ใบเนาะ สีสันสวยงามก็มันก็กลายพันธุ์มาจากเอ่อเขียวหมื่นปีธรรมดานะครับ ก็มาเป็นสี ออก ชมพูอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็สวย สวยแปลกตานะครับ อันนี้ไปเจอไปเจอในวัดครับ ก็ได้ถ่ายมาให้เพื่อนได้รับชม ก็ ก็จะมีแบบว่าต้นไม้อื่นมาแซมเนาะ วัชพืชนะครับ ก็ บางทีก็ ขาดการเหลียวแลมั่งหรือหรือว่าผ่านหูผ่านตาอย่างเงี้ย โกรธไม่ได้เราคนรักต้นไม้นะครับ ดึงเลย ถือวิสาสะดึงออก วัชพืชนะครับ ไปแย่งอาหารนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนครับที่รับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ